และตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์พิรงรองรามสูตนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าอาจารย์เป็นหนึ่งใน5เสือกสทช.
เสือหรือเปล่าไม่ทราบ
ดูเรื่อง <laughs> โทรทัศน์เป็นหลักนะคะ
ค่ะ
อาจารย์คะเราคุยเรื่องสื่อค่ะวันนี้สื่อทุกวันนี้ต้องปรับตัวอย่างหนักนะคะ
ค่ะ อือฮึ
ในขณะเดียวกันอย่างกสทช.โดยเฉพาะการที่อาจารย์มานั่งในตำแหน่งนี้
อือฮึ
ต้องปรับตัวไหมคะในการทำหน้าที่อะค่ะ
อ๋อก็ปรับตัวจากการเป็นนักวิชาการนะฮะก็ทำงานแล้วเห็น
ค่ะ
เรียกว่าหน้างานจริงหน้างานจริงซึ่งก็เกี่ยวข้องกับผู้คนเกี่ยวข้องกับธุรกิจนะฮะก็ทำให้มีเรื่องของ ทำยังไงให้เกิดสมดุลแล้วกันเป็นนักวิชาการก็พูดได้นะตามหลักการตามทฤษฎีอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงที่ก็ต้องเอาเรื่องจริงมาเอาทฤษฎีมาใช้ในเรื่องจริงค่ะ
ค่ะแต่ว่าถ้าจะมองไปถึงภาพยาวๆที่อาจารย์ต้องทำงานอยู่ 5-6 ปีที่กสทช.
ค่ะ อือฮึ
อาจารย์มีการวางแผนหรือว่ามองนโยบายของตัวเองในการทำโดยเฉพาะการทำงานกับสื่อ
อือฮึ
ซึ่งสื่อทีวีค่อนข้างยากในปัจจุบันอาจารย์มองทิศทางยังไงบ้างสำหรับการทำงานของตัวเองอะค่ะ
อือฮึ ค่ะจริงๆในแง่ของพูดคำว่าทีวีนะจริงๆมันก็คือการ
ค่ะ
แพร่ภาพที่มีทั้งโสตมีทั้งเสียงแล้วก็ภาพนะจริงๆเนี่ยเมื่อก่อนมันก็จะผ่านแค่ จอตู้ที่เรารู้จักกันอะไรเงี้ยนะคะตอนนี้ก็เปลี่ยนรูปแบบไปมากเพราะว่าเทคโนโลยีเปลี่ยนตั้งแต่เป็นเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้เปลี่ยนทำให้แพลตฟอร์มของการเผยแพร่เนื้อหาที่เราเรียกว่าที่ว่า audio visual หรือเป็นโสตทัศน์นะซึ่งเมื่อก่อนจะออกแค่จอตู้เนี่ยมันก็ไปได้ทุกแพลตฟอร์มเพราะฉะนั้นพอไปได้ทุกแพลตฟอร์มเนี่ยผู้ที่มีความสามารถที่จะเข้าถึงในแง่ของการผลิตนะแล้วก็การเผยแพร่เนื้อหาเนี่ยมันก็ไปได้กว้างขึ้นนี่ถามว่าทีวีสมัยก่อนมันก็จะมีแค่
ค่ะ
อะไรสถานีโทรทัศน์นะต้องซึ่งสถานีโทรทัศน์ก็จะต้องเป็นรายใหญ่ๆจะเป็นรัฐหรือเป็นเอกชนก็ตามเพราะฉะนั้นมันก็จะมีจำนวนที่ไม่มากเพราะในปัจจุบันเนี่ย สื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยก็สามารถทำให้ทุกคนทำทีวีได้ในแง่ที่ว่าทำเนื้อหาแล้วก็เผยแพร่เนื้อหาที่เป็นโสตทัศน์ไปสู่ทุกคนได้เพราะฉะนั้นคำจำกัดความของคำว่าทีวีนะตอนนี้เนี่ยมันก็กว้างขึ้น
ค่ะ
ถ้ามองว่าทีวีเป็นแค่ mass media หรือสื่อสารมวลชนนะที่ต้องมีแบบ อะไรผู้ผลิตเนื้อหาที่เป็นกองบรรณาธิการมีสถานีออกอากาศชัดเจนก็ความหมายหนึ่งแต่ถ้ามองว่าสื่อที่แค่แบบนำพาเนื้อหาที่เป็นลักษณะ audio visual เนี่ยเราก็จะเจอสื่อที่เป็นมาจากต่างประเทศก็มีพวกสตรีมมิ่งใช่ไหมเช่นวันที่ทุกคนก็ดูในช่วงโควิดเนี่ยเรื่อง ซีรีส์ต่างๆนะฮะผ่านแพลตฟอร์มต่างๆทั้งของไทยและต่างประเทศอันนี้ก็จะเป็นถามว่าเป็นทีวีไหมก็เป็นเหมือนกันแต่ก็จะมีทีวีประเภทอื่นที่เราอาจจะไม่รู้จักเลยเช่นทีวีชุมชนเนี่ยนะซึ่งก็มีคนในชุมชนที่พยายามที่จะสร้างให้เกิดขึ้นและเป็นเนื้อหาที่แตกต่างจากสื่อกระแสหลักที่เป็น
ค่ะ
mass media ด้วย
ค่ะฉะนั้นทุกอย่างตอนนี้คือมันเปลี่ยนไปหมดแล้วเรื่องของทีวีใช่ไหมคะอาจารย์ทีนี้ถ้าจะให้อาจารย์วิเคราะห์และดูในส่วนของทีวีบ้านเราสมัยนี้
ค่ะ อือฮึ อ่ะฮะ ค่ะ อือฮึ อืม
อาจารย์มองเห็นอะไรมีปัญหาอะไรหรือว่าจริงๆแล้วมันพัฒนาการไปสู่ขั้นไหนอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะก็คงต้องแยกภาพนะเพราะมันก็มีภาพที่ซ้อนกันอยู่ถ้ามองแค่ว่า อย่างที่ว่า audio visual เนี่ยโสตทัศน์มันก็เยอะไปหมดเอาแค่เอาสื่อกระแสหลักแล้วกันสื่อกระแสหลักที่เป็นทีวีเนี่ยก็มี ตอนนี้ที่ออกอากาศผ่านแพลตฟอร์มหรือว่าที่เป็นเรียกว่าแพลตฟอร์ม terrestrial ก็คือว่าทีวีโทรทัศน์ภาคพื้นดินนะฮะที่ออกอากาศที่กสทช.เป็นผู้กำกับดูแลในแง่ของผู้รับใบอนุญาตจากเราเนี่ยก็จะมี
ค่ะ
เรียกว่าบริการกิจการโทรทัศน์ประเภทสาธารณะเนี่ยมีอยู่15 10 ช่องรายการ10 ช่องรายการแล้วก็คุ้นๆแล้วก็จะ NBT ไทย PBS ช่องรัฐสภาอะไรต่างๆเนี่ยนะแล้วก็อีก15ช่องเนี่ยเป็นช่องธุรกิจนะก็ชื่อก็ที่บางอันเราก็คุ้นเคย Workpoint ช่อง3ช่อง7ไทยรัฐอะไรต่างๆเราเนี่ยซึ่งอันนี้คือลักษณะที่เป็น mass media ก็คือว่าผู้คนเข้าถึงได้เป็นการทั่วไปนะฮะแล้วก็ ถ้าดูในภาพรวมตรงนี้เนี่ย เอาเฉพาะธุรกิจก่อนละกันนะธุรกิจเนี่ยภาพที่เห็นชัดเจนก็คือว่าจากจุดเริ่มต้นที่มี24ช่องนะแล้วก็เข้าถึงด้วยการประมูลเนี่ยตอนนี้ในแง่ของความยั่งยืนนะที่ยังคงอยู่เนี่ยก็อย่างที่เห็นก็เหลืออยู่15ช่อง
ค่ะ
มันก็แสดงให้เห็นเหมือนกันว่าในแง่ของ
ค่ะ
disruption เพราะอย่างที่เราบอกว่าตั้งแต่แรกก็คือว่ามันไม่ได้มีแค่ทีวีกระแสหลักที่ผ่านเนี่ยแพลตฟอร์มที่เป็นภาคพื้นดินตรงนี้เนี่ยมันมีทีวีที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตทีวีออนไลน์อะไรต่างๆด้วยซึ่งก็มาแย่งการรับชมของประชาชนแล้วเวลา 24 ชั่วโมงที่คนมีอยู่เนี่ยมันก็ถูกดึงไปตรงนั้นด้วยเพราะฉะนั้นไอ้
อืม
จากที่ 24 ช่องรายการนะของช่องธุรกิจเนี่ยเหลือแค่ 15 ช่องรายการมันก็ทำให้เห็นว่า เขาอยู่กันไม่ได้เขาแบ่ง ผลประโยชน์ในเชิงธุรกิจเนี่ยไม่พอ
ค่ะ
ซึ่งถึงนี้ทุกวันนี้ถามว่า 15 ช่องที่เป็นธุรกิจที่อาศัยรายได้หลักจากโฆษณาเนี่ยอยู่อย่างลำบากไหมก็ลำบาก
อืม
ก็ลำบากเพราะว่าดูจากสิ่งที่เป็นอะไรดัชนีชี้วัดสำคัญอันหนึ่งก็คือ rating rating ก็คือเรื่องของความนิยมหรือว่าการเปิดรับของผู้ชมเนี่ยนะฮะก็จะเห็นว่าตัวเลขของ
ค่ะ
rating เนี่ยมันเบามากมันเบาในแง่ที่ว่ามันลดลงอย่างมากนะจากเมื่อก่อนสมัยก่อนที่ตัว rating เนี่ยคนดูจะแบบ ในช่วง prime time อย่างเงี้ยนะอาจจะแบบโหเป็นหลายล้านอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเรตติ้งบางช่องเนี่ย ในช่วง prime time บางช่องเนี่ยไม่ถึงหมื่นก็มีนะฮะที่ตัวที่สะท้อนออกมาจริงๆอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เห็นว่าเนี่ยตรงนี้คือ
ค่ะ
แล้วบางทีก็มีคำถามเหมือนกันว่าแล้วทำเนื้อหาไปให้ใครดู
อืม
เพราะว่ากระบวนการทำเนื้อหาในทีวีเนี่ยมีความสลับซับซ้อนแล้วก็ละเอียดมากนะเนี่ยมีอยู่ในเนี่ยมีกล้องตั้งหลายตัวนะต้องใช้คนตั้งเยอะตั้งแยะกว่าจะทำได้แต่ละนาทีเนี่ยใช้เวลามากแต่ท้ายที่สุดเนี่ยใครดู นะมันก็เพราะว่าจริงๆแล้วทีวีมันต้องมีคนดู นะแล้วตอนนี้เนี่ยเรากำลังแข่งกันอะไรด้วยกับสตรีมมิ่ง
ใช่ค่ะ
นะกับขออนุญาตเอ่ยชื่อนะ Netflix VTV iQIYI หรืออะไรต่างๆนะ
Disney HBO <chuckles> เยอะแยะมากมาย
ใช่ Prime อะไรต่างๆมากมายเนี่ยแล้วคนก็มีเวลาที่เหลือจะทำงานและเรียนหนังสืออะไรเนี่ยนะก็มีช่วงหนึ่งเนี่ยแล้วก็จะแบ่งเวลาไปดูทั้งหมดได้ยังไง ฮะ
อืมนั่นน่ะสิคะ
เราก็คิดเหมือนกันนะว่าเอ๊ะตกลงมัน ที่ว่าคือไอ้ดิ่งลงเหวเนี่ยภาษาอังกฤษเรียก racing to the bottom นะ
ค่ะ
ดิ่งลงเหวเนี่ยว่ามันกำลังดิ่งลงเหวไหมเพราะส่วนหนึ่งเอาเนื้อหาที่ทุกช่องมีแล้วกันเอาเฉพาะช่องธุรกิจเนี่ยก็คือข่าว
อืม
เราก็จะเห็นการ วิวัฒนาการนะงานวิวัฒนาการไม่ได้แปลว่าดีขึ้นหรือเลวลงนะมันก็คือมีแค่ความเปลี่ยนแปลงจากอดีตสู่ปัจจุบันเนี่ยของข่าวนะจากเมื่อก่อนข่าวนี่ก็ถ้าเกิดเป็นยุคที่เรียกครูแล้วนะครูยังเด็กๆเนี่ยก็จะแบบนั่งอ่านข่าวอย่างเดียวนะข่าวอ่านอย่างเดียวแล้วมาก็จะมีการเล่าข่าวก็คือว่ามีลักษณะที่แบบ
ค่ะ
วิเคราะห์บ้างใส่ความคิดเห็นบ้างอะไรต่างๆหรือเชิญคนข้างนอกมาช่วยวิเคราะห์หรือต่างๆก็ตามนะจนกระทั่งตอนนี้เป็นคุยข่าวนะคุยข่าวแล้วก็เป็นลักษณะดราม่าข่าวนะซึ่งจะขยี้ประเด็นอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ถามว่า
อืม ค่ะ
รูปแบบนี้นะที่เป็นดราม่าข่าวขยี้ข่าวบางทีคนก็บอกว่าเป็นวาไรตี้ข่าวหรืออะไรก็ตามเนี่ย คนชอบไหมคนชอบ
ค่ะ
คนชอบนะแล้วก็ช่องข่าวนะช่องที่เป็นช่องข่าวสารเนี่ยก็ทำอย่างนี้กันเยอะนะพอถามว่าทำไมเขาบอกเขาทำเพื่อเรตติ้งเพราะถ้าเขาไม่มีเรตติ้งนะเอเจนซี่ก็จะไม่เอาไม่จัด
อืม ค่ะ
ad มาลงให้เขาหรืออะไรต่างๆก็ตามเขาก็อยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีวิวัฒนาการอันนี้ซึ่งอย่างที่บอกก็คือว่าจากเมื่อก่อนเรามี5ช่องมา3579แล้วก็เมื่อก่อนมี
ค่ะ
ITV ช่องหนึ่งที่ต้องอาศัย โฆษณาที่แข่งกันในโฆษณาเดี๋ยวนี้มี15ช่องที่ยังเหลืออยู่ มันก็เพิ่มเข้ามาทั้ง10ช่องแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเม็ดเงินเนี่ยมันก็ยังกระจายไปที่อื่นอีกนะกระจายไปออนไลน์กระจายไป
ค่ะ อืม
สื่ออื่นๆบิลบอร์ดอะไรอีกมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็เลยความเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะถามว่ามันมาจากไหนส่วนหนึ่งมันก็มาจากเทคโนโลยีนะที่ทำให้นิเวศวิทยา มันกว้างขวางขึ้นในแง่ของการเข้าถึงสื่อโทรทัศน์อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวเม็ดเงินนะตัวเม็ดเงินที่อยู่ในอุตสาหกรรมโฆษณาเนี่ยมันต้องกระจายไปและอุตสาหกรรมโทรทัศน์ซึ่งเคยเป็นผู้ครองจากอดีตเนี่ยก็ต้อง
ค่ะ
กระจายก็คือต้องแบ่งไปด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้ในแง่ของโมเดลของเศรษฐกิจเนี่ยก็คือพูดง่ายๆเศรษฐกิจก็เป็นตัวนำ
ค่ะ
ที่ทำให้เนื้อหาก็ต้องทำยังไงเนื้อหาก็ต้องทำให้
อืม
มีจุดขายที่ กระทบใจกระแทกความรู้สึกคนอะไรเงี้ยโดนอะไรอย่างเงี้ยให้มากที่สุดแล้วถามว่า ตรงนั้นเนี่ยมันดีที่สุดไหมสำหรับการ จรรโลงสังคมมาเมื่อกี้คำถามของคุณนุ่ง
ค่ะ
คงจะ ถามบางคุณปุ้ยผมถามประมาณนี้ว่าตกลงมันดิ่งลงเหวเนี่ยแล้วถ้าไม่ใช่เหวคือสิ่งที่อยู่ข้างบนคืออะไรก็คือเนื้อหาที่ดี
อืมค่ะ
นะเมื่อวานเราไปเยี่ยมทีวีช่องหนึ่งเขาก็ถามว่าเนื้อหาที่ดีของคุณคืออะไร มาเพราะเนื้อหาที่ดีของแต่ละคนก็อาจจะไม่ตรงกันใช่
ไม่เหมือนกันอืม
เพราะเนื้อหาที่ดีของช่องทีวีก็คือเนื้อหาที่เซลล์ได้เนื้อหาที่ทำให้ ad เข้าเนื้อหาที่คนดูเยอะๆนะฮะแต่เนื้อหาถ้าเป็นทีวีสาธารณะ
ค่ะ อืม
นะเขาก็บอกเนื้อหาที่ ทำให้คนมีความรู้ทำให้คนมีส่วนร่วมใช่ไหมทำให้ เกิดการเรียนรู้เกิดแรงบันดาลใจอะไรต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งคนก็มันก็ไม่โดนอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนื้อหาที่ดีเนี่ยมันก็เป็นความหมายที่ แตกต่างกันไปนะแต่ละสถานีแล้วก็แตกต่างตามเป้าหมายของการประกอบกิจการของแต่ละของทีวีแต่ละช่อง
ค่ะแต่ว่าคำว่าเนื้อหาหรือว่าคอนเทนต์เนี่ยแหละค่ะที่เป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะโดยเฉพาะในช่องธุรกิจ
ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ
คือก็บอกว่าเนื้อหาที่ดีอย่างที่อาจารย์บอกก็คือว่าอยู่ที่คนชมถ้าคนชมชอบนี่มันคือเนื้อหาดีเจ๋งสุดๆแข่งกันด้วยเรตติ้งวินาทีต่อวินาที
อืม อืม อืมอืม อืมอืม
แต่ว่ามันมีเรื่องของจริยธรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืมอืม
นะทีนี้มันก็เลยมีคำถามที่ตามมาแล้วเขาอยู่ได้ด้วยเรตติ้งด้วยเงินโฆษณา
อืม
เราจะทำอย่างไรที่บางคนบอกว่าเนื้อหาที่ดีแต่บางทีถ้าในแง่ของหลักของนิเทศศาสตร์หรือการทำข่าว
อืม อืมอืม
มันอาจจะไม่ดีเลยเพราะว่าถ้าเราไปดูข่าวแต่ละข่าวค่ะอาจารย์
อืม
อย่างเช่น ฆาตกรรม
อืม
ไปตามรอยไปถามทุกคนในหมู่บ้านซึ่งบางทีมันก็อาจจะเกินเลยความจำเป็น
อืม อืม อืม
อาจารย์มองว่าจะแก้ยังไงตรงนี้
ถามว่าเรื่องเงินนี่กสทช.ก็ช่วยมาเยอะมากนะ
ค่ะ
ตั้งแต่เข้ามาก็ให้ สำนักงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยรวบรวมเงินทั้งหมดที่กสทช.ทำแพ็กเกจให้กับดิจิทัลทีวี
อืม
รวมมาทั้งหมด 47,000 ล้าน
ค่ะ
47,000 ล้านนะฮะค่ามักตอนนี้นะทุกช่องที่เป็นช่องธุรกิจไม่ต้องเสียเลยนะช่องสาธารณะก็ไม่ต้องเสียนะค่ามักนี่คือกสทช.ออกให้หมดจนสิ้นใบอนุญาตในปี
อืม
2573นะฮะค่าใบอนุญาตก็ไม่ต้องเสียออกให้เหมือนกันแล้วยังมีอีกมากมายค่าทำเรตติ้งแบบใหม่ที่เป็น
ค่ะ อืม
multi-platform 280 ล้านเพราะนั้นในเรื่องเงินเนี่ยไม่ต้องพูดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแต่หลายคนไม่รู้ไงนะก็บอกให้รู้ถ้าเกิดมีใครดูรายการนี้ก็จะได้รู้ว่า 47,000 ล้านนะฮะกสทช.เนี่ยโดยคสช.นะโดยประกาศคสช.เนี่ยให้ช่วยเหลือทีวีดิจิทัลเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อช่วยเหลือขนาดนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เราต้องคาดหวังได้นะ
อืม
ว่า คอนเทนต์ก็น่าจะต้องดีขึ้นบ้างนะดีขึ้นบ้างนะนี่เอาแค่ว่าบ้างด้วยซ้ำไปนะฮะหลายอย่างเนี่ยก็เข้าใจแหละว่ามันก็ยังอยู่ในวังวนของเรื่องของเรตติ้งหรืออะไรต่างๆก็ตามนะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าเงินช่วยไหมช่วยแล้วนะฮะช่วยแล้วนะในแง่ของธุรกิจช่วยหมดแล้วนะก็แทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเหลือแล้วเพราะว่าเงินประมูลคือ
อืม ค่ะ
50,000 กว่าล้านบาทนะช่วยไป 47,000 ล้านก็ทำดูส่วนต่างแล้วกันนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย มันก็คงจะมีทางไปได้อีกนะในแง่ของว่าส่งเสริมในแง่ของรายการว่าส่งเสริมถ้าถามว่าเนื้อหารายการที่เราอยากเห็นนะเราก็อาจจะต้องไปดูด้วยว่าคือมันก็คงไม่ใช่สามารถที่จะทำให้แพ็กเกจไปสเปะสปะคือแพ็กเกจที่ให้ไปแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของการดำเนินการเรื่องของค่าทางเทคโนโลยีเรื่องอะไรต่างๆค่าธรรมเนียมอะไรเงี้ยแต่ในแง่ของคอนเทนต์เนี่ยท้ายที่สุดเนี่ยมันก็ต้องกลับมาที่ อัตลักษณ์ของแต่ละช่องหรือความมุ่งหวังของแต่ละช่องเหมือนกันคือเราคงไม่สามารถที่จะไปอะไรอะกะเกณฑ์ให้แต่ละช่องบอกว่าคุณก็ผลิตอันนี้สิคุณผลิตอันนั้นสิแล้วเราก็กลับไปสู่ยุคอะไรยุคกบวเหรอใช่ไหมที่แบบว่าจะมาแบบว่าเป็นคุณพ่อรู้ดีว่าคุณก็ผลิตนั่นผลิตนี่แต่ว่าแต่ละช่องก็ต้องคิดเหมือนกันว่าเนื้อหาที่ดีนะสร้างสรรค์สังคมหรืออะไรต่างๆก็ตามเนี่ยและอาจจะเข้ากับรูปแบบที่คุณ ถนัด นะช่องนี้ถนัดเกมโชว์ช่องนี้ถนัดข่าวช่องนี้ถนัดละคร นะซึ่งมันก็ไม่เหมือนกันแล้วจริงๆเนี่ยหลายช่องไม่อยากจะบอกว่าหลายช่องเนี่ย มีศักยภาพสูงทำงานกับต่างประเทศนะมีการร่วมทุนกับต่างประเทศแล้วด้วยซ้ำไป
ค่ะ
นะจริงๆก็คือว่าถ้าเกิดว่าการส่งเสริมก็อาจจะไม่ใช่แค่ส่งเสริมให้คุณทำคอนเทนต์ที่ดีที่ดีนะสำหรับสังคมไทยเท่านั้นแต่จริงๆคือคอนเทนต์ที่ส่งออกได้ด้วยซ้ำ
อืม อืม
นะฮะกลายเป็นว่าเป็นการสร้างไอ้อะไร product อ่ะเป็นสินค้าทางวัฒนธรรม นะพอถามว่าสินค้าทางวัฒนธรรมก็คือสินค้าสื่อนี่แหละเพราะมันคือเรื่องของความหมายทั้งสิ้นใช่ไหมดูอย่างเกาหลีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
องค์กรภาครัฐของเขาไม่ใช่กสทชนะองค์กรภาครัฐของเขาเนี่ยร่วมมือกันแล้วก็ทำให้เกาหลีหรือว่าคลื่นแห่งเกาหลีในฮาริวเนี่ยกลายเป็นคลื่นที่ไปทั่วโลกจนกระทั่งเกาหลีได้ออสการ์แล้วแต่เขาไม่ได้ทำข้ามวันเขาทำมา20
อืม
ปี ทำมา20
ค่ะ
ปีเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะถ้ามองให้ดีก็อาจจะมองว่าเป็นพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสก็ได้นะคะว่าตอนนี้มันถ้าเกิดว่า
อืม
ถ้ามันฮิตเขาเรียกว่าอะไร rock bottom อ่ะก็คือว่า
ไม่สุดแล้วจริง
สุดเหวแล้วเนี่ยมันก็คงต้องหาทางไต่ขึ้นไปแล้วอาจจะไปถึงยอดก็ได้ในที่สุด
ค่ะ ย้อนกลับมาประเทศไทย
ค่ะ
ถ้าเราอยากจะเป็นแบบเขาเราต้องมาพัฒนาตรงไหนบ้างคะคนเราพร้อมหรือยัง
อืม อืม
คุณภาพของคอนเทนต์ของงานเราพร้อมหรือยังแล้วตอนนี้อยู่ที่จุดไหนแล้วถ้าไปเทียบกับเกาหลีขออนุญาตเทียบนิดนึง
ค่ะใช่ใช่ อืม พูดลำบากก็ยังไม่อยากประเมินเนาะเพราะว่าก็เอาง่ายๆเราเปิดทีวีไทยดูแล้วกันนะฮะหรือเราดูหนังไทย
ค่ะ <chuckles> เออ
คือหนังไทยก็มีหลายเกรดนะพูดถึงว่ามีหลายเกรดนะบางเกรดก็จะไปบอกว่าเขาไม่มีคุณค่าก็ไม่ได้หรือมีเขาก็อาจจะมีคุณค่าต่อผู้ดูผู้ชมผู้ฟังของเขาก็ได้มันก็ขึ้นกับว่า
ค่ะ
เรียกว่าอะไรรสนิยมความชอบของคนดูนะจะพูดลำบากเพราะ คือหนัง เกรดที่ส่งนอกไม่ได้บอกว่าเกรดนี่สูงก็ต่ำนะคือเกรดส่งนอกกับเกรดข้างในนี่ก็คือว่ามันคนละเกรดไม่ได้ว่าไม่ได้ว่ามีอะไรสูงกว่าอะไรนะคะแต่ว่า
ค่ะ
คือมันเหมาะกับอะไรนั่นแหละใช่ไหมคะคือก็มีค่ายหนังที่ทำเพื่อในประเทศแล้วค่ายหนังอีกอันหนึ่งซึ่งมองว่าเป็นอาจจะเป็นตลาดคนในเมืองบวกต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยก็มีนะหรือว่า
อืม
ละครก็เหมือนกันแต่ละครไทยนี่ก็ยัง ก็เหมือนกันนะมันก็จะเห็นว่าละครมันก็ถูกกำกับด้วยเรตติ้งเหมือนกันนะละครช่วงเย็นๆก็จะเน้นตลาดต่างจังหวัดนิดนึงอะไรต่างๆนะแล้วก็ถ้าละคร
ค่ะ อืม
prime time ช่วงดึกหน่อยก็จะเป็นละคร เข้ามาในเมืองนิดนึงหรืออะไรต่างๆก็ตามเพราะว่าคนในเมืองกลับจากทำงานแล้วได้กลับมาดูหรือต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้น พูดลำบากว่าเราอยู่ตรงไหนนะคุณปุ้ยคงมีคำตอบแล้วล่ะจริงๆคำถามอยู่ในคำตอบอยู่ในคำถามนะว่าเราอยู่ในขนาดไหนแต่ว่า
ค่ะ
ดูง่ายๆว่าเนื้อหาไทยเนี่ยอยู่ในแพลตฟอร์มที่เป็นสากลนะกันนะอย่าง Netflix เนี่ยเนื้อหาไทยที่เข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มที่เป็นสากลเนี่ยไม่เยอะมันมีคำว่าคำหนึ่งก็คือส่วนลดทางวัฒนธรรม cultural discount
ค่ะ
ส่วนลดทางวัฒนธรรมเนี่ยหมายถึงว่าเวลาที่เราทำอะไรแล้วก็นึกว่าโอ้เอาความเป็นไทยเอา อะไรอะลักษณะอันคือเราก็ภูมิใจนะในนี้
อาๆๆ
แต่ประเด็นคือว่าถ้าเราจะทำเนื้อหาตรงนี้เนี่ย มันไม่สื่อ กับ audience ที่เป็นระดับโลก คุณจะทำยังไงให้
จริงค่ะ
ความเป็นไทยเนี่ยมันไม่กลายเป็นส่วนลดทางวัฒนธรรม